ครับ นี่มาดูเจ้าเงาะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับผม เส้นเล็กนะครับผม แล้วนี่ดูอุปกรณ์นะครับผม สะอาดนะครับผม เป็นสุภาพบุรุษที่ทำสะอาดมากเลยนะครับผม เดี๋ยวรับประกันถึงความอร่อยนะครับผม เดี๋ยวเจ้าเงาะก็จะทำยังไงรู้ไหมครับ อันนี้จะปรุงนะครับ แล้วเจ้าเงาะก็จะสั่งเส้น เส้นเราไม่ต้องลวกนะครับผม เดี๋ยวเจ้าเงาะจะเอาไปลวกเองนะครับผม ตึงๆ อาทิตย์นี้เจ้าเงาะกินก๋วยเตี๋ยวทั้งอาทิตย์เลยนะครับผม เพราะอะไรรู้ไหม วันก่อนกระดูกไก่เอามาให้เจ้าโคก เจ้าเงาะก็กินเอง โถเอ้ย เจ้าเงาะนี่ขโมยแม้กระทั่งของลูก ไม่เป็นไร ขยำให้หมาคนก็กินได้นะครับผม เพราะว่าคนก็ไม่ต่างจากหมาสักเท่าไหร่นะครับผม <laughs> คนกับหมาก็พอๆกันนะครับผม สูงต่ำไม่เกี่ยวนะครับ ว่าจะเป็นมนุษย์หรือจะเป็นหมานะครับ เราก็อยู่ด้วยกันได้ด้วยอะไร ด้วยความรัก ความรักความเมตตาที่มีให้กับน้องๆหมาน้องแมวนะครับผม อุ้ยอย่าหาว่าเจ้าเงาะทานหวานนะครับ เพราะเจ้าเงาะทานหวานจริงๆนะครับผม โอ้ใส่พริก 2 ช้อนแล้วนี่พริกอีกนิดนะว่า
คั่วเองครับ
โอ้โห รับรองนะครับผม เสด็จ เสร็จสระตีแน่นอนนะครับผม โอ้โห เรามีผักด้วยนะครับผม นี่ เป็นไง พ่อค้าเรานี่รู้ใจนะครับผม ตึงๆ นี่ใส่ผักเข้าไปแล้วนะครับ ใส่ถั่วงอกเข้าไปครับนิดนึง
ตึงๆ
นี่เป็นไงครับ สะอาดสะอ้านนะครับผม รับประกันความอร่อย นี่ดูเจ้าเงาะสั่งใส่ถุงด้วยนะครับ มาดูนี่ใส่ถุงนะครับ ไว้กินตอนมื้อแลงนะครับผม
มื้อแลงนะ
นี่ไว้กินตอนมื้อแลง เดี๋ยวเราก็จะลวกเองนะครับ มื้อแลง
อันนี้เส้นกับผักไม่ได้ลวกครับ
ครับผม โอเค
หมูของสดลวกเลย
โอเค นี่พี่ๆคนไหนจะทานตามเจ้าเงาะมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม บ๊ายบายครับ